ลองดูนะ
อื้อหือ
โอ้โหอันนั้นเสียงฟันแตกหรือว่าเสียงมะระ
แซ่บคือกัน
มา ใส่ไหม อื้อหือ
แซ่บ เนื้อสดเนาะ แซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้พี่มี่ก็มาเล่นที่บ้าน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบังมี่นะคะ วันนี้บังมี่อยู่บ้านน้องเหมยลี่นะคะ ทุกคนออกมานอกสถานที่บังมี่จะมาทำก้อยสู่น้องกินนะคะ ทุกคนอันนี้บังมี่ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นก้อยเนื้อวัวเนาะ ตับผ้าคีริ้วแล้วก็เนื้อนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการ กร่อยกันเลยค่ะ สดๆจากเขียงมาซื้ออีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะ เลย ข้าวคั่วหอมๆเลยค่ะ วันนี้จะทำเผ็ดๆนะคะทุกคน ลมมานะคะ แต่ไม่เข้าถึงตรงนี้ เอาให้แซ่บสุดฤทธิ์ไปเลยค่ะ ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะทุกคนจ้า น้ำปลานะคะ เลย มะนาวค่ะ วันนี้เราจะไม่ก้อยขมนะคะ เพราะว่าเราจะกินกับผักขมนั่นเอง ใส่ไปเลย ร้อนนะคะทุกคน ร้อน น่ากินค่ะ เทียม นี่นะคะทุกคนแบบนี้เราจะใส่เลือด
ไม่
ตอนแรกว่าจะใช้มือคน แล้วจะใส่ถุงมือทำไมนะ มาชิมก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวบักมี่ก็จะมาแต่งจานนะคะ ถาดใหญ่มาก สวัสดีค่ะ นี่เลยอยู่กับน้องเหมยลี่คนสวยอีกแล้ว
สวัสดีค่ะเมลี่พาแซบค่ะมากเลย
เทเลยน้องเหมยเทบ่จ้ะ
อ่ะมา
อ่ะเทเลย
โอ้ชิมฝีมือพี่มี่ตัวละวันนี้
อ่ะ
อุ้ยไม่ออก
อุ้ย
ว้ายแดงมาก
นี่เด้อจ้ะผักบักพริกอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ยน่ากินมาก ใส่เลยโปะใส่ข้างหน้าเลยพี่มี่นั่นละ
โอ้โห
โอ้โห
มาจ้ะอันนี้ก็กับแก้มเนาะ
ค่ะ
น้องเหมยลองชิมก่อน
เดี๋ยว ดื่มน้ำเย็นๆให้สดชื่นก่อน มาทุกคน ขออนุญาตมะระด้วยจ้ะ
ค่ะ ปื๊ด
นี่เขาเรียกว่าก้อยแบบชิ้นบ่เขมรกินก้อยชิ้น
แมน ใช่จ้ะ
นี่
ลองดูนะ โอ้โห
กรอบมาก
อันนั้นเสียงฟันแตกหรือว่าเสียงมะระ อร่อยไหม
กรอบสุดอร่อยมากค่ะ
มากินกันค่ะ
แซ่บ
ลืมข้าวเหนียวนะคะทุกคนค่ะลืมข้าวเหนียวโอ้ย
ไม่เป็นไร แซ่บคือกัน
มา อือหือ
พี่มี่ไม่กินขมเหรอ
กินนะ
เหรอ
ใส่ไหม อือหือ
แซ่บ เนื้อสดเนาะ แซ่บน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง วันนี้พี่มี่ก็มาเล่นที่บ้านเนาะ อากาศก็ร้อนจังหน่อย ขมไม่พอ ต้องกินกับมะระ
อือหือ ขมจริงน้องเหมย มา เนื้อร้านนี้อร่อยมาก
แซ่บเนาะ
ก่อนมาหาน้องเหมยนี่ไปนัดรับเอาเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ อืม
ต้องสั่ง เนื้อนุ่มมากพี่นี่ พี่มี่ นี่ใส่จังซี่เลยพี่น้อง
กรอบห้าง
มีคนซุ่มถ่ายแล้วเปล่า
อื้อหือ
สุดยอด
กินกับผักเนาะจ้ะ
ใช่ อือหือ
อือหือ
หนูจะใส่แค่ฝั่งหนูนะหนูกลัวแบบพี่มี่บอกคม
ใส่เลยใส่เลย
ป่ะ
ได้หมด
<gasps> เฮ้ยมันหกไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้มันหกจริง
ปาดอ่ะ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้
อ่ะมาค่ะโอ้โห
ไม่ได้คอนเทนต์ด้วยแบบมันเพราะว่ามันไม่มีแบบฝาแบบเป็นเหยาะๆนะ
แมน
อืม แต่หนูชอบขม
อ่ะ
ต่อกำลังแซ่บ
อืม
อืม
โหดูตับ
อือมันต้องอย่างนี้
ใช่ไหม
อือ
มาค่ะลองนี้นะคะ คำใหญ่ๆ ตาสวด อือหือ
แซ่บเบื้อ
อือหือ
ขนาดไม่มีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย ลืมจริง ปกติหนูจะกินก้อยแบบสับอะ
อืม
อันนี้มาแบบเป็นตอนเป็นชิ้นเลย อืม
แซ่บบ่
ที่สุด
ที่สุด มาผ้าขี้ริ้วเน้นๆ อือหือ
พริกบ้าน เผ็ดจริง กินฉุนมาก อืม
อือหือ
มันมีเม็ดข้างในแบบแกง
อืม อืม อร่อย ฝีมือตัวเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไหนลองใช้มือบ้าง อุ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะ
ใช่มือแซ่บ ถ้ามีข้าวเหนียวนะจำเนาะ
อือหือ อืม
<laughs> ไม่เป็นไร รอบหน้าแก้ตัวใหม่ด้วยพี่มี่
อืม
พี่บอกกูต้องมาอีกใช่ไหม ไก่มาก
มาอีกมาอีก <chuckles> อื้อหืออร่อยเนาะ
อร่อยมาก เลยหนูกินหอมกระหมด
อีกคนนึงกินหอมเก่งอีกคนกินกระเทียมเก่งค่ะ <chuckles> อร่อยเนาะ
อืมชอบ
อร่อย ได้อีกสักคำเนาะ
ซีดเลย
ทั้งเผ็ด ทั้งขม
<laughs> มักขมๆเนาะ
ยางดาวแบบนี้นี่แหละ เบิ้ง
เอา
ชน
โซน
<chuckles> อืม
เนื้อแบบนุ่มมาก ดี ถ้าเปิดร้านก้อยเหรอหรือว่าขายเนื้อ
ร้านขายเนื้อ
อืม
แกเป็นเนื้อโคขุนไง
ตรง ถึงว่านุ่มมาก
อร่อยเนาะ
นุ่มแล้วก็สีแบบสด กินเนื้อทางนี้นึกว่ากินเนื้อหมู
อืม
ซีด
ซีดเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้แกจะเก็บไว้ให้เลย
อืม
เขียงเนื้อตาซื้อ
โอ้ชิ้น
อืม
มีจนว่าผัก
อร่อยหยุดไม่ได้เลย
หยุดไม่ได้
แซ่บบอป่ะเนี่ย ติดใจบอ
ต้องมาทำให้กินบ่อยๆนะ
<chuckles>
ขอคำนึงนะ
แซ่บ อืม <chuckles> เร่งน้องอีก เดี๋ยวสิพากันไปกินหลังกล่องเด้อจ้าเพราะว่าคลิปมันสิ
ไม่
โดนไหมจ้า
เรา
เนาะ แซ่บแม่นบอแบบทีนี้ <chuckles> สำหรับคลิปนี้บักมี่กับ น้องเมลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่มี่เนาะที่ทำก้อยแซ่บๆให้กินนะคะพี่มี่มาเล่นที่บ้านก็ดีใจนะคะทุกคนได้มากินด้วยก็ฝากพี่ๆ
ค่ะ ค่ะ
FC ของพี่มี่นะคะก็ฝากติดตามเหมยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย